นี่คือเครื่องสีข้าวรุ่น TOP7 จากไทยท็อปค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือทำงานได้ครบในเครื่องเดียว ทั้งสีข้าว คัดเมล็ด โม่บด และที่สำคัญคือได้รำละเอียดทันที เริ่มจากการเทข้าวเปลือกลงถัง เครื่องจะค่อยๆพาข้าวเข้าสู่ระบบทำความสะอาด สิ่งเจือปนที่มากับรถเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็นเศษฟาง ใบไม้ หิน กรวดก็จะถูกคัดออกไปหมด ทำให้ข้าวสะอาดก่อนเข้าสู่ระบบสี จากนั้นข้าวจะถูกส่งเข้าห้องสีคุณภาพสูง ใช้แกนใบมีดคุณภาพสูง สีได้เมล็ดสวยๆเต็มๆ และยังสามารถปรับระดับการขัดของเมล็ดข้าวได้มากถึง 20 ระดับ เลือกได้ตามที่ท่านต้องการ ก่อนข้าวสารจะออกจากเครื่อง จะผ่านระบบดูดดอกหญ้า เพิ่มความสะอาดอีกรอบหนึ่ง ข้าวที่ได้ก็จะถูกคัดแยกด้วยตะแกรงคัดข้าวสาร แยกออกเป็นข้าวที่ 1 ข้าวหักท่อน ปลายข้าว และดอกหญ้าเศษเล็กๆ ก็จะถูกล่อนออกทางช่องด้านล่างทันที ส่วนแกลบจะถูกลำเลียงไปยังห้องเครื่องบดทันที ทำให้ได้รำละเอียดพร้อมใช้งานคุ้มค่ามากๆค่ะ ต่อมาคือระบบคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูก ขั้นแรกก็จะคัดร่อนเอาสิ่งเจือปนออกเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นฟาง กรวด หิน หรือใบไม้ จากนั้นเมล็ดข้าวเปลือกก็จะเข้าสู่ห้องคัดพันธุ์ ที่แยกเมล็ดลีบ เมล็ดไม่สมบูรณ์ ดอกหญ้า ฝุ่นทราย ออกไปให้หมดเลย เหลือแต่เมล็ดสมบูรณ์ที่พร้อมปลูก พิเศษคือมีตะแกรงใบพัด ช่วยขัดขนเมล็ดข้าว ทำให้เมล็ดเกิดการงอกได้ดียิ่งขึ้น และยังสามารถเปลี่ยนตะแกรงให้ตรงกับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดได้อีกด้วย และรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบโม่บดแบบละเอียด ที่บดวัตถุดิบแห้งได้สารพัด ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ข้าวเปลือก พริกแห้ง ข้าวคั่ว หรือสมุนไพรต่างๆ ก็คือสบายมาก เลือกความหยาบและความละเอียดได้ด้วยการเปลี่ยนตะแกรงด้านใน เครื่องรุ่นนี้ยังมีล้อแถมมาให้ ลูกค้าจะใส่ก็ได้ หรือวางประจำที่ แนะนำไม่ต้องใส่ล้อ ในส่วนของขนาดตัวเครื่อง กว้าง 115 เซนติเมตร ยาว 150 เซนติเมตร สูง 150 เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ 140 กิโลกรัม แข็งแรงทนทาน ใช้งานได้จริงในระยะยาว นี่แหละค่ะ รีวิวฟังก์ชันครบๆของรุ่น TOP7 ใช้งานง่าย ทำได้หลายอย่างในเครื่องเดียว และคุ้มค่าสุดๆสำหรับทั้งชาวนา และคนที่รับจ้างสีข้าวค่ะ